ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ กัณฑินาชาดก ชาดกว่าด้วย โทษของการตกอยู่ในอำนาจสตรี ครั้นเมื่อพระพุทธศาสดาทรงตรัสรู้พบอริยะ และประกาศพระศาสนาขึ้นในแคว้นมคธ ดินแดนอารยันนั้น กิตติศัพท์แห่งความจริงอันเป็นหลักธรรมของพระองค์ ก็แผ่คลุมทั่วภารตะประเทศ มีผู้คนไกลใกล้ทยอยกันมาสู่มคธรัตนะ เพื่อขอบวชในพระพุทธศาสนามากมาย กุลบุตรเหล่านั้นส่วนใหญ่เลื่อมใสเพราะได้ฟังสัจธรรมจากพระพุทธองค์ ยิ่งนานวันจำนวนสงฆ์สาวกก็ยิ่งทวีจำนวนขึ้น จากกลุ่มคหบดีและนายวาณิชในพระนคร รังสีแห่งพุทธธรรมก็ฉาบฉายไกลออกทั่วนิคมชนบท ทั้งของแคว้นมคธ กาสีและโกศล กุลบุตรตระกูลพราหมณ์ผู้หนึ่ง มีโอกาสได้ฟังธรรมในพระเวฬุวัน อันเป็นอารามแรกในพระพุทธศาสนา ก็ศรัทธาจนแก่กล้า ประพฤติตนอยู่ในหลักคำสอนตั้งแต่นั้น ชายหนุ่มลดละเลิกความประพฤติตามวิสัยของฆราวาสผู้ครองเรือนไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นผู้ถือศีลแบบสมณะอยู่ในบ้าน ในที่สุดสิ่งนี้ได้สร้างความกังวลแก่ภรรยาเป็นอย่างมาก ภรรยาสาวพราหมณ์หนุ่มเริ่มหาคำตอบในการเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างกระวนกระวาย แต่เนื่องจากไม่เคยรู้รสพระธรรมเช่นสามี จึงไม่อาจรู้ถึงความสำคัญสิ่งนั้นได้ แม้ความพิศวาสรักใคร่ที่สามีเคยชมชอบ ก็ถูกกำจัดตัดขาดไปสิ้น อันตำราที่ว่าน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ ย่อมใช้ได้กับคนทุกชาติทุกภาษา ครั้นเมื่อสามีหนุ่มประสงค์จะออกบวชในพระพุทธศาสนา ภรรยาสาวจึงโอนอ่อนผ่อนตามไปก่อน มานพหนุ่ม เมื่อได้อุปสมบทเป็นพระสงฆ์สมเจตนา ก็ระมัดระวังกายใจไม่ให้ตกเป็นทาสกิเลส เฝ้าประพฤติตามพุทธบัญญัติมิได้บกพร่องอยู่ในพระอาราม ในที่สุดเราก็ได้บวชในพระพุทธศาสนาดังใจเสียที จากนี้ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมให้บรรลุจงได้ วันคืนล่วงไปมิทันนาน ภรรยาผู้เหมือนตกพุ่มไม้ แต่ยังสาว ก็คิดแผนการ ดึงตัวภิกษุกลับคืนมาอยู่กินเช่นเดิมได้ นางผู้ก่อบาปเพื่อความสุขของตน ได้แต่งกายสวยงาม อบร่ำกลิ่นกายจนหอมกรุ่น แล้วนำอาหารที่พระภิกษุชอบเข้าไปถวาย ขอปวารณาตนเป็นอุบาสิกาดูแลเรื่องของฉันต่อไปอีก แม้ภิกษุหนุ่มห้ามปรามไว้ก็ไม่เป็นผลดีขึ้นมาได้ นางผู้เป็นภรรยายังคงปฏิบัติตามแผนของตนอยู่เช่นนั้นสืบมา บางครั้งก็นำปัญหาการดูแลตนเองอย่างน่าเวทนามาให้พระพลอยมีจิตกังวลหม่นหมอง เมื่อโดนรบเร้าบ่อยครั้งบ่อยขึ้น สุดท้ายภิกษุใหม่ก็ทนไม่ไหว ยอมไปฉันอาหารที่บ้านบ้าง ไปไปมามา ได้ไม่นาน ภรรยาก็ปรับปรุงบ้านเรือนให้สดชื่นขึ้นเรื่อยๆ อารมณ์อันเกิดจากใจที่ไปสัมผัสสิ่งสดชื่นสวยงาม ก็เริ่มถูกโน้มเข้าสู่เป็นกับดักของหญิง นิมนต์ค่ะหลวงพี่ เช้านี้น้องเตรียมอาหารที่หลวงพี่โปรดไว้ทั้งนั้นเลย ในที่สุดขันติของภิกษุหนุ่มก็ขาดลง กลางราตรีหนึ่ง สงฆ์สาวกรูปนี้จึงตัดใจขอลาสิกขาต่อพระพุทธองค์ ครั้นกราบทูลว่าจะขอลาจากเพศบรรพชิตออกไปครองคู่กับนางผู้เป็นภรรยา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สดับเรื่องราวแล้วทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อภิกษุผู้ลุ่มหลงนั้นตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เมื่อชาติก่อนโน้น หญิงผู้นี้ทำให้เธอสิ้นชีวิตมาแล้ว ภิกษุหลายรูปในธรรมสภาจึงอาราธนาให้ทรงเล่าอดีตชาติเรื่องนั้น พระพุทธองค์จึงทรงแสดง กัณฑินาชาดกดังนี้ แคว้นมคธที่นี่ เมื่อกาลก่อนยังมีฝูงกวางกระจัดกระจายหากินอยู่เขตที่สูงในป่า ติดกันกับชนบท ยามวสันตฤดู อาหารบนที่ราบสูงในป่าก็อุดมสมบูรณ์ เหล่ากวางหากินกันอย่างมีความสุข มนุษย์ซึ่งทำนาทำไร่อยู่เบื้องล่าง ก็ไม่ขึ้นมารังควาน จนกระทั่งหมดฝน เข้าชนฤดูแล้ง ที่แห้งผาก ยากต่อการหาอาหาร เหล่ากวางน้อยใหญ่ก็สุดจะทนอดอยากได้ พวกมันเฝ้ามองข้าวของชาวนาอย่างกระหาย เมื่ออาหารในป่าหายาก กวางทั้งหลาย ก็พากัน ลงมากินข้าวในนาจนเกิดความเสียหายไปทั่ว กวางทั้งหลายลงมากินข้าวนาอย่างอิ่มหนำ หารู้ไม่ว่า ชาวนาในหมู่บ้านกำลังจ้องจะกำจัดอย่างเอาเป็นเอาตาย ชาวชนบททั้งหลายพากันแค้น พวกกวางจึงวางแผนกันตามภูมิปัญญา ซึ่งล้วนน่ากลัวทั้งสิ้น เมื่อฝูงกวางถูกกำจัดบ่อยครั้งเข้า ก็พากันเตลิดหนีขึ้นสู่ป่าสูง ไม่ลงมาขโมยข้าวในนากินอีก บนป่าสูงขึ้นไปนั้นมีกวางหนุ่มซึ่งเกิดและโตในป่าลึกไกลผู้คน มาติดพันกวางสาวที่อาศัยอยู่ชายป่าติดเขตหมู่บ้าน ไม่นานทั้งสองก็ร่วมชีวิตกัน วันหนึ่งถึงคราวชะตาชีวิตพลิกผัน กวางตัวผู้ เกิดอยากลงไปหาอาหารยังชายป่าข้างล่างขึ้นมา นางกวางสาวก็ไม่ได้ห้ามปราม เนื่องจากกวางสาวเกิดและโตในบริเวณแถบนี้ จึงเป็นผู้นำทาง โดยมีกวางสามีเดินตามหลัง เมื่อพ้นชายป่าออกทุ่งโล่ง เธอได้กลิ่นมนุษย์ ก็ชะลอฝีเท้าลงอย่างระมัดระวัง แต่ก็มิได้ตักเตือนกวางหนุ่ม กวางตัวผู้ซึ่งมาจากป่าลึกไม่เคยรู้จักกลิ่นมนุษย์ กระโจนลงไปแต่เพียงผู้เดียว นางกวางสาวไม่เพียงแต่หยุดเดิน หากยังหันหลังกลับแล้วตะกุยหนีอย่างเร็วอีกด้วย อาการเช่นนั้นของกวางสาวคือสัญญาณอันตรายของป่าที่สัตว์ทุกตัวรู้ดี แต่กวางหนุ่มก็ถลำลงมาจนไม่อาจแก้ไขให้พ้นอันตรายได้แล้ว ระยะใกล้บวกกับไม่มีที่กำบัง ลูกธนูแข็งแกร่งก็เสียบชำแหละปักคาต้นคอจนลึกสุดคมศร กวางหนุ่มล้มทั้งยืน แต่ยังตะกายหนีตามกวางสาว หนีขึ้นบนที่สูงไปจนได้ กวางหนุ่มไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ ล้มลงด้วยพิษธนู ความเจ็บปวดแผ่ไปทั่วร่างกาย ตรงบริเวณต้นไม้ใหญ่ ต้นทางเข้าป่านั่นเอง รุกขเทวดาอันเป็นเทพประจำป่าก็แสดงร่างออกมาโปรดสัตว์ ตั้งจิตเป็นกุศลไว้เถิดเจ้ากวางเอ๋ย อย่าได้เคียดแค้นสตรีต้นเหตุนี้เลย รุกขเทพได้ติเตียนการตายนี้สามประการคือ พรานผู้ยิงศร ภรรยาที่เป็นผู้นำทาง และกวางสามีผู้ปล่อยตัวให้ตกในอำนาจสตรี จงเกิดในภพภูมิใหม่ และอย่าได้สมเพชเพราะโง่เขลาดังชาตินี้ ที่มาตายเพราะหลงติดในกามเลย สมัยพุทธกาลต่อมา กวางหนุ่มกำเนิดเป็นพระภิกษุใหม่ผู้พ่ายแพ้กิเลสกาม นางกวางสาวกำเนิดเป็นภรรยาผู้อยากสึกพระ รุกขเทวดาเสวยพระชาติเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่า ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติ ในคราวต่อไปขอขอบพระคุณค่ะ